แม่ก็เลยว่าจะเอาให้มันครบเก้าดอก
อืม อ๋อ
จังไหนจะไปเห็นถูกเสียงท่าอยู่คือว่าเป็นบันดลบันดาลปัญหาแท้ละว่า
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมแล้วก็ทางช่องแฟนเพจไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภาพรนะครับผมวันนี้เราเดินทางนะครับผมมาที่บ้านของแม่อัมพรนะครับผมสิบเอ็ดงวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมครับที่ผมได้มาตามตั้งแต่ต้นงวดแล้วนะครับผมก็ได้ตัวเลขไปแล้วแต่ เอฟ ซี บอกว่าตัวเลขตัวเลขไปนะครับผมยังไม่ชัดเจนนะครับผมวันนี้ผมก็เลยถือโอกาส นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถือโอกาสตามย้ำโค้งสุดท้ายให้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าแม่อัมพรสิบเอ็ดงวดซ้อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับผมตอนนี้กำลังเตรียมของนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภพรน้องนาเดีย นะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศสดๆด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยนะครับผม เอฟ ซี ของบ่าวศักดิ์นะครับผมชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยก็คอมเมนต์บอกได้เด้อนะครับผมภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่า นะครับผมภาพเสียงชัดเจนก็แจ้งผมด้วยนะครับผมเพราะว่าบางสถานที่บาง บางที่อาจจะสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับผมท่านผู้ชม หลายท่านคงเคยได้เห็น อ่า นะครับผมคลิปแล้วที่งวดที่ก่อนๆนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวติดไมค์ผมนะอ่ะ ไม่ไม่ เดี๋ยวเพื่อนให้ก่อนก็ได้
รอแป๊บนึง
อ่ะวิไปอ่าถวายน้ำน้ำเพิ่น
รอสักครู่ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้บ่
แต่ว่าลมลมลม โอ้ย นี่ไร
วิเดี๋ยวให้วิจุดให้ก็ได้
สอง
ว่าน้ำแดงคนกินเหรือตุน
มันต้องบ้างต้องบ้าง
วันนี้ผมเตรียมน้ำแดงนะผมน้ำเปล่ามาถวาย ที่ศาลเจ้าแม่ด้วยนะครับผมที่มีชื่อว่า นะครับผมเจ้าแม่อัมพรนะครับผมสิบเอ็ดงวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะครับ
อันนี้ตั้งเครื่อง
ถือว่า ปังสุดๆเลย
น้ำนะ
นะครับผมตัวเลขที่ท่านเห็นก็คือจะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผมว่าประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสวัสดีครับผมพี่เพชรสุริยานะครับ ชัดปะครับผมพี่เพชรสุริยาครับชัดอยู่เนาะคนละไหลคนละแชร์เด้อนะครับ สาธุสาธุนะครับ ตามต่อเลยนะครับผมวันนี้จะเป็นงวดที่สิบสอง นะครับงวดที่สิบสองของ แม่อัมพรนะครับผม
บอกบอกเจ้าที่บอกไอ้ผู้คนรักษารักษา
แม่นครับตอนนี้กำลังเป็นการเปิดภูมินะครับผม บอกภูมิเจ้าที่นะครับ
เออแม่เอิ้นไปหวยออกก็ได้ป่ะ
ในอื่นเนี่ยเอา
เงินเดี๋ยวเฮงรวย
อ่า
บัตรตาบัตรดื้อพอดา
ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับชัดเจนครับขอบคุณครับผม อ๋อผมเป็นลูกเคยใบนันดาญาติ นั่นละ นั่นละวันใหญ่ครับ
เอาเงินเก้าบาทอีกค่ะ
เงินเก้าบาทวิวิ
เก้าหน้าเก้าหลังคู่กัน
วิเงินเก้าบาทมีบ่
เหรียญเหรียญเหรียญบาทเก้า แม่เอ็งก็บริมือเจ้าจะไปแลกไว้
ครับผมเป็นยังครับผมเป็นยังได้ผมจัดให้
อันบ่มีเหรียญก่อนมีหากับไอ้เหรียญบาทอีกที่เหรียญเท่าไหร่
นี่ แมวโดดขึ้นรถมันสิออกบ่เรียก
แต่ว่าก็เก่านะ
ถอยลูกถอย ถอยถูกถอย
เร็ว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 
ท่านผู้ชมครับแมวกระโดดขึ้นรถผมนะครับ
แมววนในรถด้วยค่ะ
แมววนในรถเดินมันอุ้มเอานะวิ
แล้วก็ขอไอ้เก็บดอกใหม่ขาวก็
อืม ครับผม
เสียบเจียกันขึ้น
ครับ
เอาสีแดงเอา เอาสีขาว เอาเงินแบบแบบดอกขนาดพูดนะ
ก็นะครับผมเป็นการ บอกกล่าวนะครับผม
มันไก่มันแค่คน
เสะเสะเสะ วิวิ วิ อะไรมา ทะเบียนรถ สวยมากครับผม ครับผมครับสวัสดีครับผม ฟังพี่วิ อธิษฐานเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผม ทะเบียนรถสวยงามมากป้ายแดงครับผมครับ <laughs> สามตัวตรงๆเด้อป้าหน่อยหรือว่าแม่อัมพรครับผมครับครับจากสุราษฎร์ธานีสวัสดีพี่ณรงค์ชัยนะครับผมปังๆนะครับผมสาธุชัดเจนนะครับผมสามคนพี่น้องโตออมตังนะครับผมสวัสดีครับปังๆเจ้าแม่อัมพรครับผมครับขอให้ปังๆสวัสดีพี่ประจำวันที่หนึ่งพรุ่งนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการบอกภูมิเจ้าที่นะครับผมศาลเจ้าแม่อัมพรนะครับสามตัวตรงๆโหลดมืออื่นเนาะแม่เนาะสวัสดีพี่เกษณีครับผม
เดี๋ยวแล้วบัด
ไปฝนตกคักวะครับเมื่อคืน
โว้ยแบบภาษาก็บ่ได้ชาติ
ฝนสาดวะ
เลยเนาะ
สิบเอ็ดงวดซ้อนไม่เคยพลาดนะครับผมถือว่าบ่ธรรมดานะครับสำหรับ
คือเลขไอ้แม่เพิ่นให้ก็บ่หลายตัวเดะ
แม่นเลขบ่หลายตัวแต่ว่ามาเราก่อนเฮาเขียนเพิ่นว่าแม่เขียนตัวหนังสือน้อยโพดเดี๋ยวมื้อนี้สิมาย้ำให้ชัดเจนหรือว่ามีตัวเลขเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับงวดที่สิบสองงวดนี้รอเลยนะครับท่านผู้ชม
เลขอันเตรียมกระดาษกับไอ้เขียนอยู่บ่เลยตัวใหม่
เขียนเขียนเลยครับ
แต่ว่าใส่ตัวเก่าอยู่แต่ว่าต้องใส่กระดาษเขียนอยู่บ่
ใส่แม่มีกระดาษบ่หนูแต่ว่าหนูมีแต่หมึกอะนะ
ครับเขียน มื้อนี้สิเปลี่ยนหมึกให้มื้อนี้มื้อนั้นเขาว่าหมึกน้อยโพดเขาแนวบ่เห็น <laughs> ผมมีหมึกอยู่
หนูบ่ได้เอากระดาษมา
เอาแต่
แท่นกระดาษ
เอาแต่กระดาษมาครับแม่
นี่มีแต่หมึก
อ๋อ
แม่มีกระดาษบ่
นะครับก็เป็นการจัดแบบสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมถือว่าโค้งสุดท้ายงวดนี้นะครับผมเจ้าแม่อัมพรจะให้ตัวไหนได้ยินว่าจะมีตัวเลขเพิ่มแล้ว
เพราะว่ามามื้อนี้มาบ่ได้นัดหมาย
แมน
บ่ได้บ่ได้บอกแม่ไว้เลยมาแบบ
มา
จับจับจูดเลย
มาแบบจับจูดไม่ได้บอกใครนะครับผม
แม่ก็เลยฟ้าวๆฟัดๆ
พรุ่งนี้วันที่สามสิบเอ็ดจะบอสักแมนครับผมก็คือวันนี้วันที่สามสิบนะครับผมแม่เพิ่นปล่อยโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมเผื่อ เอฟ ซี ได้รับชมแล้วนะครับผมก็น่าจะเผื่อได้มีเวลาไปจับฉลากกินแบ่งเนาะนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับเอฟ
เผื่อมีเวลาไปหาลอตเตอรี่ไว้
ซีนะครับเผื่อทันนะครับเผื่อทัน
ไม่เลยเตรียม
แม่มานั่งที่พี่ก็ได้มานั่งค้างพี่ก็ได้
นี่จะมาถามแบบไหนเปล่ามา
อืมก็นี่ละ
จากหลังจากทาย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคนจะถามแม่ก็ตอบ
ได้สิถาม นะครับเพราะว่า เอฟ ซี มาเราว่าหัน เอฟ ซี ยังของใจอยู่คือทุกอย่างก็บ่ได้ชัดเจนปานใดเนาะตัวเลขก็บ่ชัดเจนบางคนก็กำลังเข้ามาใหม่ว่าแม่อัมพรเป็นผู้จังใดเป็นจังใดมาจังใดนะครับอ่ะเดี๋ยวแม่มานั่งพี่กันนะเดี๋ยวผมเน็บไปให้
ถามว่าว่าฝันรถตั้งแต่ตั้งสี่ตอนบ่
แม่แม่จะเขาผีบ่
ครับผมแม่จะเข้ามาพี่ก็ได้ครับ
แม่จะเขาผีจักหน่อยแม่เจ้าสิเห็น
เออ เดี๋ยวขออนุญาตได้ไหมเด้อเน็บไม้นะเน็บได้บ่ไหนเนาะบ่ได้ก็ได้เนาะ
นั่นนะ
ครับผมเพื่อความชัดเจนเนาะครับว่าไม้ผมก็ตัวใหญ่ครับผมเนาะจังสิชัดเจนตัว เอฟ ซี เพิ่นสิได้ฟังชัดๆ เด้อโอ้ใส่สูทแดงงามเนาะแม่เนาะสีแดงแรงฤทธิ์ได้เหมือน
หลานเนี่ยมันจีแห้งๆเรื่อย
มันจะเฮงๆรวยๆแม่
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ๆเออจ้า
สวัสดีคุณแม่อัมพรนะครับผมหลายท่านหลายคนนะครับผมยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเห็นนะครับผม
เจ้าแม่เราสอนว่าไปเฮ็ดงานอยู่บ้านเจ้านายเนาะอยู่เชียงใหม่เลยว่า
อืม
ใส่สีโชคดีสีแดง
สีแดง <laughs> ใส่สีแดงโชคดีแม่นบ่ครับ
จ้า
อืมอันนี้ความเป็นไปเป็นมานี่สิบเอ็ดงวดซ้อนนี่บ่บ่พลาดเลยเนาะแม่เนาะเขาตรงๆ
แม่
อืมคือ
แต่แม่อันนั้นคือมาเรื่อยๆ
ครับผมคือเลขก็ให้บ่หลายตามที่ผมนำมาติดตามเนาะส่วนหลายสิเป็นเลขความฝันบ่ครับแม่
บ่เลยเก่ง
เป็นเลขเกณฑ์ อืม เป็นเลขเกณฑ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ก็มีฝันมาแกมนำบ่บางเทื่อ
แต่ว่าลูกกันล่ะลูกชายล่ะวันนี้ลูกชายฝันดูแม่เองกับบังเอิญอยากไปบอกอันน้องผัวผู้อาจารย์นั่นล่ะอาการ
อืม อืม อืม
เออก็เลยว่าเออมื้อนี้ว่างฝนก็บ่ตกแห้งเนาะ
ครับ
เอาเอ้ยว่าอยากไปว่าซั่นมันอยากไปเนาะเออก็เลยพาผัวไปไปไปพ่อพ่อพ่อเพิ่นเพิ่นไปธุระไหนไปพอจังหยาเพิ่นอืมกำลังเฮ็ดกับข้าวว่าสิขายเพิ่นกำลังเฮ็ดแกงขี้เหล็กก็ไปไปกับค่ำนั่นล่ะประมาณ
ครับ อืม อืม
หาโมงมาถ้าไปเออ
อ๋อ
มานี่ว่ามันยังไงโอ้ยว่าหมวดบางหนึ่งเนี่ยบ่ได้บอกเรามันก็ทันหันแห้งเนาะไปมือออกนะ
ครับ อืม ไปมือออกเลย
ไปมือออกเลย
ครับ
ว่าว่าบ่ได้ว่าจะไปจะจงเอาเลขหรอกพอได้ไปจุดธูปจุดธูปอะไรมันก็ไปจับปิงปองงวดต้องหันนั้นงวดที่แล้วได้ว่างวดที่แล้วได้
ครับ อืม ครับผม ครับ
จับขึ้นมามันได้ตัวยังบ่ได้ห้าสามกับมาซื้อแต่ห้าจ้ะ
อืม โอ
อืม้
เออเที่ยวก้อนน่ะบ่ลงข้าวเราบอกว่าให้รับตาเออ
อืม
เที่ยวที่ว่าบอกว่าเจ็ดแปดไปบ่ได้รับยิบ
จ้ะ
<laughs> มันเที่ยวเที่ยวมือออกไปยิบรับตา
เออ
เออคนๆแล้วก็รับตาได้ห้าสามขึ้นมาซื้อตั้งห้าสามก็ไม่ใช่บ่โดนนะหัวมา
อืม อืม
เออวันนี้ไปก็เลยได้ไปจับดู
ครับ
จับก็ได้ศูนย์หนึ่งที่เลขลงไปล่ะ
โอ
จ้ะ
เอ้
ที่ลงไปตั้งแต่คลิปแรกเนาะ
อ แม่
เป็นเลขที่ที่มักเลยแม่นบ่ครับที่ว่ามาสัมภาษณ์เรานั้นว่าหนึ่งศูนย์นี่มักแรงแม่นบ่
ก็ก็ไปก็คิดว่าเออหายไปแล้วก็คือมากเลยจังไหนจังมันได้ศูนย์หนึ่งขึ้นมา
อืม ครับผม
เออที่ว่าไปจับปุ้งปองอ่ะ
ครับ
เออมาหนึ่งบังเอิญตอนนี้บ่โอ๊ยนั่นเขาบอกก็ปากกมาถูกเลย
ครับผมเป็นหยังครับ
คือว่าสิไปเอาสูบจูนบ่เมื่อนั้น
ครับ
คือไปถูกไอ้ไปแก้แล้วอยู่ไอ้ทางน้ำหนักมันมันบ่
ครับ
เออมองมองคือมันเป็นอย่างเท่าที่ไม่เลือนี่ไหมหนาจำหนักกันเลยเอิ้นอีหยังคือมันก็จุดถูกน่ะ
อืม
เขาเอิ้นอีหยังเราเราเราจำได้อยู่
หม้องว่างหม้องวางเทียนบ่ครับหม้องวาง
เออนั่นแหละ
อืม
เพิ่นสิแกะห่อถูกมันว่า
ครับ
ไอ้ไอ้ถูกเพียงผ้าได้แกะเนี่ยมีอันนึง
อืม
ครับ
บาไอ้ที่เหมือนเหลืออยู่สองอัน
อื
แม่ก็เลยว่าจะเอาให้มันครบเก้าดอก
ม
อืม
อ๋อ
จังไหนจะไปเห็นถูกเพียงผ้าอยู่ที่ถือช่องเปล่าเขาน่ะ
เออ
อ๋อ
แม่เลยเอามา
เออ
อืม
อ่า คือว่าบังเอิญต้นแม่สิเอาธูปมันแม่บ่เห็น
อืม
อืมบัดไปดึงธูปออกมาเอาธูปจังไทยขึ้นมาอยู่นี่
อืม
อืม
แม่เอามาเลยแหละ
บ่
อืมคือว่าเป็นบันดลบันดาลปัญหาแท้ละว่า
แล้วมาลองจุดเบิ่งบ่
อืม
มาจุดเมื่อวันพระนี่มามาเฮือนมาจุดวันพระเมื่อนั้นไปคำปะ
ครับผม
อืมผัวก็นอนผัวมันกินยากาแฟมันขั้นผัวนอนปลุกอะไรก็เฉยก็สวดมนต์ผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวละวะ
จุดมือวันพระเลยไปสิ
อืม
เออ
มันได้สี่สี่เจ็ด
อื
สี่สี่เจ็ด
ม
เออธูปเสียงทาย
จ้ะ
ได้เดี๋ยวเอามาเอามาให้มันมันมันมุนเลี้ยง
อ๋อ
เออมันก็มุนจะยกทั้งผ่านมาเลย
โอ้ มีหลักฐานพร้อมตัวนี้
เออยกทั้งผ่านมาเลย
เออ
อ๋อ
ยังดูอยู่
ถ้าถ้าเราหยิบบ่ได้ต้องเอาพังข้ามมาเลย
เออเอามาทั้งผ่านเลยยิบมันก็มุนมันขุยเนาะ
โอ้คือไปจุดธูปว่าสิกะว่าสิไปไหว้เพิ่นแต่ว่าไปพ้อ
แม่น
ธูปเสี่ยงทายอยู่หันอยู่หันตัวหนึ่งพอดีดอกหนึ่ง
จ้ะ
เออเหลือดอกหนึ่ง
พอดีเลย
อยู่ในไอ้ถูกเพียเขาจะเมิดแล้วเขาพาไปแกะอันใหม่
อืมครับผม
ไอ้ไอ้ไอ้ช่องถูกแม่
จ้ะ
ครับผม แม่ครับบัดที่นี่อ่า
จดว่าได้โทรไปหาอาจารย์เลยมาโทรหาลองเอาขอเขามีรถไงเนาะ
อืม ครับ
เอาเอ้ยจุดถูกได้แล้วก็ได้เลขที่ลงเพิ่นน่ะล่ะให้เพิ่นน่ะล่ะไปหาซื้ออะไรลอตเตอรี่นะเด้อว่าเอาซื้อได้ก็ซื้อเด้อ
เออ
โอ๊ย
อืม
ผมจะแขกพอดีแบบว่าฉันแล้วก็ว่างใจไปเลย
อ
เออ
แขกเรา
ืม
มา
ครับ
แค่นั้นล่ะบ่ได้ออกกันหลายครับ
<chuckles>
แต่ละวันได้ซื้อได้บ่ได้บ่ฮู้ตอนนี้
จ้ะ <laughs> ก็คือได้บอกเพิ่นล่ะเนาะว่า
อืม
เออบอกไปแล้ว
ให้ไปหาซื้อไว้
แม่ครับอันนี้ศาลที่อยู่หน้าบ้านนี่คือเพิ่นให้โชคให้ลาภตลอดเลยแม่นบ่ศาล
แม่เพิ่นเลี้ยงหัวหมูมาเพิ่นให้ตลอด
อืม ต้องได้เลี้ยงหัวหมูมาให้ตลอด
ผัวน่ะผ้าบนบนไว้ก็เลยเลี้ยงหัวหมูแล้วนะ
โอ้ครับผม เพิ่นชื่อศาลเจ้าแม่อัมพรบ่หรือจั่ง
นั่น
อืม
นั่นแหละนี่แหละ
โอ้นี่บ่ธูปป๊าด
เบิ่งแล้วตรงๆเลย
เลขคืองามแท้ปะครับแม่
เลขงามเนาะเลขเราบ่ได้อันนี้เลยหลายโตมันบ่หลายโตเลยนะ
อืม นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ละธูปดอกนี้แล้วว่าติดอกเดียวดอกสุดท้าย
ครับ
ชัดเจนอีกต่างหากเลย
อ่าตัวเลขก็ชัดพร้อมเลยเด้
ชัดชัด
นี่นะครับผมตัวนี้เป็นเพียงแค่ตัวเลขธูปนะครับผมที่ผมซูมให้ท่านให้ชมท่านผู้ชมได้ดูนะครับ อ่ะให้เบิ่งธูปก่อนนี่คือธูปที่เพิ่นสิตั้งใจสิไปขอ อ่าเนาะครับเนาะไปไหว้
แม่นว่าจะไปจับปิงปองบังเอิญเออบังเอิญ
ไปจับปิงปอง บังเอิญมีธูปว่างอย่างนั้นพอดีดอกหนึ่ง ก็เลยเอามาเสี่ยงทายอยู่บ้านจุดมือวันพระเลยบ่ครับ
แม่น แม่น
อืมจุดในคืนวันพระนะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้เป็น เจ็ดสี่สี่นะครับโอ้เลขงามเลยเจ็ดสี่
สี่สี่สี่
เนี่ย
เลขตองเลย
ครับ ก็คือเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะครับผม เนาะ
แต่แม่สิเขียนอันนั้น คือว่าแม่สิคำนวณแบบคือว่าแม่คิดในใจนะว่าไอ้เลขสี่นี่มันขึ้นจากเป็นสอเสือบ่แม่สิคำนวณว่าสอเสือมันมันมันเขียนเป็นตัวหนังสือมันสิมีเลขหยังแน่แล้วแม่สิคำนวณตัวไหนเบิ่งอยู่ดอก
อืม ครับ ครับผม โอ
อ๋
เดี๋ยวสิว่าตีเป็นลูกตัวเดียวมันบ่ได้
เป็นสูตรของเป็นสูตรของแม่เองเด้นี่
เป็นสูตรของแม่เอง
เออ เออ
เออแต่ละสูตรเนี่ยบ่คือกันบ่แม่
เนาะ
ตัวนี้เป็นสูตรของแม่เอง
อืม
อืม
ก็เลยได้มาเข้ากัน
แม่ก็แม่สิคิดในใจว่าอ่าสอเสือมันจะเริ่มจากเลขหยังไปฮอดเลขหยัง
อ๋อ
เออที่แม่สิบอกให้ฟังแล้วแม่จะลงเขียนใส่ตัวหนังสือให้
อ๋อ
จ้าแม่ลองลองเบิ่งเนาะ
อืม อ่ะเด็กให้คุณแม่เฮาเบิ่งเนาะ
สูตรไผสูตรมันตัวนี้ของสูตรแม่อำพร
ครับสูตรแม่อัมพร
นะคะหรือว่าแม่น้อยอ่า
ครับผม
จะเขียนเลยได้บัดนี้
ครับ
จ้าเริ่มเลย
ถือว่าสุขภาพร่างกายแม่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเนาะหลังจากที่ไปนอนโรงพยาบาล
แม่
มาโดนเติบพร้อมตอนตอนที่ผมมาเฮ็ดคลิปตอนนั้น
แห้งอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วล่ะ แต่ว่าแม่กับคนมันสื่อๆแบบมันบ่ของแห้งปานใดเนาะก็สิกินข้าวตรงเวลาก็บ่ตรงปานใดดอกนะ
อืม ครับผม อืม ครับ
อืม
เออ
ต่างจากที่ผมมาเฮ็ดคลิปแรกตอนนั้นแม่กำลังออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆ
แม่
ครับตอนนั้นยังซึมๆอยู่เนาะตอนนั้นยังซึมๆอยู่ตอนนี้ก็คือถือว่าเข้าสู่ดีขึ้นหลายเติบนะครับผมก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยนะครับผมสุขภาพร่างกายของแม่น้อยหรือว่าเจ้าแม่อัมพรเฮานะครับ
นะจะเขียนแบบ ว่าคือแม่คือครบคำนวณคือเลขเก่งนั่นแหละ
จ้าจ้าแม่
อืม
แต่ว่าสอเสือนี่มันจะเป็นตัวอะไรมั่ง
หนูก็พวกหูได้นี่ว่าซอเสือว่าสิมีตัวหยังนี่หนูกำลังสิ
อืม กำลังหูมื้อแรกเนี่ยนะเอ้า
อืม
หู
มาเบิ่งนำกันครับผมท่านผู้ชมอ่ะคนละไลค์คนละแชร์นะครับดูไปด้วยกันเลย
นะจะไล่บ้างได้
ครับผม
จ้า
ศูนย์แล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็สี่ก็ได้ใช่ไหม
จ้าจ้า
ครับผมนะ
แล้วแม่จะตัดจากตามตัวมาคำนวณให้เบิ่งว่า
จ้า
มันเสียลงกับเลขตัวไหนน้ำแน่
อืม
นะจากเจ็ดสี่สี่นะ
นี่ ครับผมนี่แหละจะเป็นตัว
นี่เดี๋ยวคือคิดกันในใจแม่คำนวณ
แม่เอาด่านไหนวะด่านหน่อยมันจังบ่
อ๋อฮะ
ถือว่าเป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายเลยนะครับผมของแม่อัมพร
อ๋อมันมีมีสองฐาน
ตัวหน่อยเออมีตัวหน่อย
นะครับผม เนาะแม่เนาะโค้งสุดท้ายแล้วบ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะงวดนี้เนาะ
นี่นี่แม่ที่เขียนแล้วแม่จะคำนวณนะแต่ไอตัว
อืม
คือที่
ลงยังไม่ได้ลงเลย
บอกซื่อๆตอนนี้แม่ได้แล้วเลขที่แม่จุดไว้แม่ก็สิมาคำนวณว่ามันเลขหยังแน่
เออคำนวณว่าไอตัวสอเสือนี่ที่เขาอ่านเป็นซีซีจากจากศูนย์ศูนย์หอซีซีนี่มัน
อืม
จ้า
มันจะลงตัวไหนแน่
จ้า
อืมอ่ะดูไปด้วยกันเลยครับผม
อ่านี่แม่สิเขียนนะเลขศูนย์เอ้ยศูนย์แล้วก็หนึ่งเอ้ยศูนย์แล้วก็สองมันจะต้องซื้อไทยก็ได้เนาะ
ครับผม
เนี่ยศูนย์แม่เขียนมาถึงกับเราเราหนูก่อน
ตามแม่ถนัดเลย
จ้าเขียนตามพ่อเข้าใจแม่
ศูนย์สองสามสี่นะเห็นแม่คำนวณเนาะเออเจ็ดเจ็ดสี่สี่นี่มันได้มาแล้วหรือว่าสี่เนาะ
จ้า
ครับผม
แล้วไอ้แม่จะตัดตัวเลขนี่คือแม่จะตัดเอาสองนะ
ครับผม
เออไอ้ไอ้สามกับศูนย์นี่แม่ไม่เอา
อ๋อ
อืม
แม่แม่คือว่า
ในใจแม่เลย
อ๋อ
เออ
ก็ในใจเรา
เออความในใจ
มันจะตัดไอ้เอาสองนี่ที่แม่จะมาตัดจากตัวเจ็ดสี่มาให้อีกตัวหนึ่ง
อืม
อืม
มาลงอีกเลยเลยตัวหนึ่งเป็นตัวกัน
ครับผม ครับผม
อืมอืม
จัดเลยแม่
เข้าใจนะ
ครับผม
จ้า
ผม
มันจะเขียนว่าไม่เอาเอาสองนะมันจะเขียนอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ครับผม
เจ็ดสี่สอง
ตามสูตรแม่เลย
โอ้ตามสูตรแม่อ่า
อืม
นี่แม่คิดว่ามันจะจืดอยู่ด้วยใจ
อ๋อ
แล้วแม่ก็เลยเคยถือเลขประจำตัวนี้
แปลมาเป็นตัวเลขแล้ว อืม
เลขประจำเจ้าของเลยชื่อสอง
เลขประจำของแม่เองเลยอ่ะ
อืม
ถ้าออกบนออกล่างก็จะถูก ถ้าออกตรงนี้นะ
อืม ครับ
จ้ะ
เขาจะชอบถูกหวยตัวนี้
ครับ
ตัวที่สองกับที่สี่นี่
อ่า
อืม
เปิ้นเขาคักแล้วก็ว่ารักสี่
จ้ะ
น้ำแม่เลย
จ้ะ
เออดวงคนไปนั่นเด็กสี่เนี่ย
อ่า
อื ม
แม่ว่าความจริงเลย
บอกความจริงดวงไปทางเลขสี่บ่ครับ
อืม
อืม
แล้วเลขตัวที่มาตั้งแต่คลิปแรกนี่แม่จำได้บ่มีตัวใดแหน่
แต่
เดี๋ยวสิสรุปเลขให้เพิ่นเลย
สี่สี่เจ็ดแล้วก็สองสองห้า
อ่ะแม่เขียนในหันเดี๋ยวให้วิล่ะ
เขียนแล้วเนาะมัน
เขียนได้ครับเขียนเลย
เขียนลงเลยแม่
ลืมแล้วบ่
บางคนเพิ่นกำลังเข้ามาเบิ่งใหม่ก็มีครับ
เอาตัวนี้ไปเอาเลยคือ
จ้ะ
คำนวณเดี๋ยวเขียนใหม่ๆแล้วสิจับจน
ครับผมก็คือเอาลงไปในตัวนี้ค่อยวงกลมเอา
เขียนเขียนลงเป็นตัวเลขเลย เขียนเป็นตัวเลขเลยก็ได้
ครับ
ก็เป็นยัง
เริ่มได้ที่แรก
มันกระดาษลายอยู่นะ
ครับ
สี่สี่เจ็ด
ครับ
สองสองห้า แต่ไอ้นี้ไม่ได้ตัดสองสองตัวเนาะเขียนเป็นสี่ละ
ครับผม
สามสองแล้วก็หนึ่งศูนย์ไอ้ตัวจับกองนั้นก็ได้ศูนย์หนึ่งก็ไม่ต้องเขียนดอกเขาก็จะไปตัดชื่อคือเก่ามา
ครับผมเขียนเป็นตัวเลขไว้เลยนะครับเดี๋ยวให้วิล่างให้ใหม่
ไอ้เขียนว่าเป็นบนล่างไปเลย
ครับผม
เนี่ย
อืมมีแค่นี้
ไม่แค่นี้บ่แม่
โอ้เลขเราแบบบ่หลายตัว
เลขบ่หลายแต่
มา
ครับผม
ว่าก็ตัดเองเอาทั้งสามโตวแม่นบ่แม่
แม่น
อืม แล้วนี่ก็คือว่ามันคือกันก็เลขถูกแต่ว่าเพิ่นก็คือว่าเพิ่นเป็นเลขโต๊ดกันไรเนาะไอ้ชื่อสี่เจ็ด
ตัดบ่
อืม
เจ็ดสี่สี่น่ะ
ครับผม
อืม คือว่าซื้อหวยรัฐบาลก็ได้เลยก็ซื้อลอตเตอรี่ได้วะไม่ว่า
อืม ครับผม ก็คือสนับสนุนรัฐบาลไทยนะครับผมฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยหรือว่าลอตเตอรี่เฮานี่แหละครับ
อืม
จ้ะ
เนาะ
แต่ว่ามัน เอาไปตั้งแต่ผลว่าว่าสิงหาบ่มีหรอมั้งคิดว่าแม่ว่า
อืม โบแน่ครับอาจจะท่านเดี๋ยวให้วีลอกไหม
เออ อืม
เดี๋ยวเราจะหลอกมัน
อาวีเขียนเขียนซื้อแล้วนำแต่เขียนว่าโค้งสุดท้ายแม่อำพรด้วย
เดี๋ยวเราจะหลอกลงลงใหม่เดี๋ยวเอฟซี
นะให้วีลอกตัวใหญ่ๆแล้วให้ใ
เอาเลยเอาเลย
เพิ่นว่าอยากเห็นตัว
ห้แม่เราถือ
เออ
ใหญ่ๆ
เพิ่นว่ามารอบว่าหัน
อืม
ตัวหนังสือเขาใส่ปากกาหน่อยเขียนเนาะเขาเนี่ยบ่เห็นครับ <laughs> เขาคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวให้วีเขียนตัวใหญ่ให้เลยครับให้แม่ถือบัดนี้ เมื่อคืนนี่ฝันดีบ่ครับแม่
บ่น้ำแม่
แม่บ่ค่อยฝันบ่
อืม
แต่เราลูกชายน่ะฝันว่าในป่าจะดิ
โอ้ได้ปลา
โอ้ เอา ไปภาษายูทูบครบแล้วแม่พันว่าได้ไปจับปลาคอยสามตัวเลยเหรอเพิ่นว่าได้คนละตัวละตัวว่ะจ้ะเออเพิ่นไปจับกับพี่กับน้องคนน่ะ
อืม
เออปลาคอใหญ่ว่าซั่น
อำ อำ แม่นแม่นอำในนี่อยู่บ่บ่แม่นหมอหมาที่ปั้น
ก็แล้วแต่เขียนจังซี่ก็ได้บ่เป็นหยัง
อืมครับ
เขียนใหม่ก็ได้
อืม
ฝันว่าได้ปลาคอบ่ติ
ปลาช่อน
อืมปลาช่อนตัวใหญ่ สิมีโชคมั่งแม่นี่ งวดที่สิบสองนี่มาขอให้ปังๆเด้อแม่อำพรเด้อ ให้ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภนำ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสค
เขียนนะ
แยกก็ได้อ่าโอเค ครับตัวเลขเพิ่นก็มีมหันละ
บน ล่าง
นะครับเดี๋ยวเรารอสรุปตัวเลขนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมสำหรับทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับผม ให้กำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมผู้ที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามเด้อนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับผม แนวทางหลายช่องทางนะครับเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ เอฟ ซี นะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นในการเสี่ยงโชคนะครับฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทย เท่านั้นนะครับผม โอ้เลขบ่หลายตัวเนาะ
เอาเลขทูปบ่เอาวะ
ฮะ
สิว่าตัดให้มาหันน่ะดิ
โอ้โอ้โอ้แม่บ่เขียนให้เนาะ
ใครล่ะ
เห็นดิ
เจ็ดสี่สองอันบ่
เออนั่นแหละนี่ที่ว่าตัดจากไอ้
เขียนใส่น้ำ
โอ้โอ้โอ้
ที่ว่าแม่คำนวณนั่นนะเอออ่า
สี่
เป็นตัวกันไว้นะ
สอง
วงกลมไว้นะมีตัวกันไว้
อ้าว ตัวนี้กัน
เป็นตัวกัน แต่ที่ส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 ี่ที่สองเลยน้องหัวเนาะ
อ่ะ อ่ะให้แม่แล้วถือเป็น เด้อครับ
อ่าโชคดี
วันนี้ชัดเจนเลยครับวันนี้ชัดเจนนะครับตัวเลขนะครับท่านผู้ชม
มาช่วยพ่อหน่อยเฮงๆรวยๆเลยเลย
อืม อ่ะท่านผู้ชมนะครับผมดูแล้วก็
อย่าให้มาเสียเที่ยวเด้อ
ครับ ก็คือมีโค้งสุดท้ายแม่อำพรนะครับงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมนะครับผมเป็นงวดที่สิบสองเนาะถ้าเป็นเข่า นะครับผมก็คือมีตัวเลขบนล่างนะครับท่านผู้ชมก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับสี่สี่เจ็ดแล้วก็สองสองห้านะครับผมแล้วก็มีเลขกันเจ็ดสี่สอง นะครับเลขล่างสามสองแล้วก็หนึ่งศูนย์ แม่มักตัวใดหลายที่สุดครับนี่ นะครับ
ไอ้เลขล่างนี่ป่ะ
ครับผม
ศูนย์หนึ่งแหละตัวกลับ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
โอ้ศูนย์หนึ่งนี่แม่มาก
อ๋อมักศูนย์หนึ่ง
ตัวนี้แม่ไปลองปิงปองบ่
ครับผม
จับปิงปองบ่แม่
มารอบก่อนแล้วก็ว่าเรามัก ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่แหละจำได้อยู่ที่ไม่เห็นคลิปเราตอนนั้นอืม
<laughs>
สามตัวแม่มักตัวใดนะครับ เป็นแนวทางซื้อดอกครับ
มักไอ้ตัวนี้สี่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 เจ็ดข้างบนนี่
มัก มักสี่สี่เจ็ดมันบ่ครับอ๋อ
เป็นเลขชอบส่วนตัว
ครับผม
อ่ะ
ก็ถือว่าแม่นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิ ปังทั้งเลขสี่แม่นบ่ อ๋อ นะครับผมก็เป็น
อันออกอีกงวดหนึงก็จะตั้งศาลพระภูมิให้เลย
อืม
<laughs> จะบอกอ่ะ
เดียว
เออ
เดียวเลย
จ้าไหนว่ะอะไร
เสาเดียวเลยเป็นบ่ครับอ๋อเป็นงวดที่สิบสองนะครับท่านผู้ชมครับทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวให้แม่อำพรอวยพรใน เอฟ ซี แน่บัด
อ้าวสาธุเลย
อ่าอวยพรใน เอฟซี แน่ ครับผม
ไปบัดนี้ยาให้นั่นเด้ให้พิบันกาหาบันลือเด้อ
เออ
ให้ร่ำรวยๆเฮงๆรวยๆ สาธุ
ครับผมคร
รวยแล้วก็ขอให้รวยอัีกนะคะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
บสาธุสาธุครับผมขอบคุณคุณแม่อัมพรมากเลยนะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขวันนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับผมเดี๋ยวผมขอบารมีนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แม่ว่าเดี๋ยวไปบอกยายเลยเดี๋ยวนี้ว่าจุดถูกไปตัวนี้
ศาลเจ้าที่นะครับผมให้เพื่อน
นั่งเลย
ซอย
เออ
อ๋อ
เด้อมือนี้นะครับผมเนาะ
เมื่อไรเราก็ไปหาหมอ
ขอให้เข้าขอให้เฮงปังๆ
แขนเราไข่ เราเป็นโรคเก่าย่างโรคเก่าแล้วเมิด
อีกหนึ่งงวดนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
อ่า
ลูกชายแล้วพาไป
เป็นงวดที่สิบสองนะครับ
จ้ะ
สำหรับวันนี้ผมบ่าวศักดิ์คักอรรถวิสุภาพรลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่าน
ไอ้นั่น ส่วนหลายเลขกี่อะไรดอกมันสิออกเนาะ
อืม
บ่หันไผ สิว่ามันสิออกหนึ่งสองสองหนึ่ง
มีโชคมีลาภด้วยกันทั้งหมดทุกท่านเลยเด้อครับเด้อนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ก็ยังออกเสย
สวัสดีครับ
นี่ตั้งแต่ปีใหม่